สวัสดีครับ มื้อนี้ไปเลาะตลาดมา ไปได้ปลาค่อมา ได้ปลาค่อมา ตัวส่ำด้ามพร้านี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ได้ตะไคร้มากำละ 10 บาท ต้นหอมก็กำละ 10 บาท ผักอีตู่ 5 บาท อันนี้ ผักขะแยง หอมๆ เลยพี่น้อง 5 บาท อันนี้ หมากบวบหอมนี่ สามหน่วย 20 สามหน่วย 20 หมากพริกถุงละ 10 บาท มื้อนี้ก็สิมาแกงปลาใส่หมากบวบสู่พี่น้องเบิ่ง ก่อนอื่นกะมาเตรียมเครื่องเคียงเลย ล้างผอกล้างผักไว้ซะก่อน ใส่ผักอีตู่ลงไป เด็ดลงไป <coughs> ผักอีตู่มัดละ 5 บาทเด้อนี่ นี่ เอาลงไป ใส่ผักขะแยงหอมๆ พร้อม 5 บาท เอา ใส่เบิดเลย เนี่ย นี่ ต้นหอม ต้นหอมใส่จักหน่อยหนึ่ง ใส่จักครึ่งหนึ่งพอ เตรียมเครื่องเคียงไว้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อ่ะ นี่ <coughs> เตรียมเครื่องเคียงไว้สาก่อน นี่ หั่นๆ ดีๆ เอาลงไปใส่น้ำแล้วก็ซาว ซาวจักหน่อยพี่น้อง จากนั้นก็สิมาหั่นตะไคร้เด้บัดทีนี้ กำละ 10 บาทเบิ่งแหน่ ใส่ตะไคร้นำจักสองหัว หั่นถี่ๆ จักหน่อย เฮาสิเอาไปตำมันจั่งสิแหลกไว นี่ จากนั้นก็สิเด็ดขวัญหมากพริก ใส่หมากพริก ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ นี่ ส่วนบ่าวอุ้มสิใส่ส่ำกินได้นี่ละ นี่ ประมาณนี้ นี่ ไปประมาณนี้พี่น้อง จากนั้นก็สิมาปอกเปลือกหมากบวบเด้อนี่ สามหน่วย 20 หมากบวบหอม <coughs> ปอกเปลือก เว้ย มันคือจั่งอ่อนๆ อยู่ บ่ปอกห่ามันดอก ใส่เบิดโลด นี่ ใส่เบิดทั้งเปลือกเลย มันอ่อนอยู่แม่พี่น้อง กินได้อยู่ ต้องเปลือกมันดอก บ่ต้องปอกมันดอก นี่ได้อยู่ นี่ เดี๋ยวไปซาวน้ำอีกเทื่อนึงอยู่เด้นี่ นี่ เอา เตรียมเครื่องเคียงแล้วแล้ว เฮาก็สิเอาปลานี่ ปลาที่เฮาซื้อมานี่ ไปล้างซะก่อนพี่น้อง ล้างทำความสะอาดซะก่อนกับหมากบวบ ไป ไปล้าง หลังจากเตรียมเครื่องเคียงเรียบร้อยแล้ว เตรียมผักเตรียมหญ้าเรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้อง เฮาก็สิมาตำ ตำตะไคร้กับหมากพริกสีแตกๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตำสีแตกๆ จักหน่อย กะว่าตำแตกดีแล้วนะครับผม บ่แหลกปานใดดอก ก็เอาขวดลงโคกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาขวดลงเลย ขวดลงหม้อเลย อุ้ย ฝนก็สิตกเด้อพี่น้อง ปอกแป๊กปอกแป๊กมาล่ะ มันยามหยังกันแน่วะ ยามนี่ โอ้ ปาสิบ่จาม โอ้ สุดยอดเลย ขึ้นดังเลย เอา จากนั้นใส่เกลือนำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือลงไปจักหน่อย นี่ อย่าใส่หลายมันสิเค็ม เอ้ย เฮ้ย จากนั้นเอาปลาแดกใส่นำพี่น้อง ปลาแดก เอาปลาแดกปลาร้าลงใส่ด้วยนะครับผม เฮาสิเอาตอนปลาแดกลงใส่เด้อพี่น้องเด้อ อู้ ตอนปลาแดก สิกรองเอานะ กรองเอาแต่น้ำนัวมัน นะ นี่ กรองเอาจนเหลือแต่ก้างพุ้นละพี่น้อง หาแต่คาว เห็นบ่ หาแต่คาวพี่น้อง หาปลาแดกมันละลายก่อน ละลายก่อน โอ้ คือลิ้นพันแท้เนาะมื้อนี้เนาะ หลังจากเฮาต้มไปเรื่อยๆ ปลาแดกจนเปื่อยพุ้นละพี่น้อง เฮาก็สิเอาก้างมันถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เหลือแบบนี้ เฮาสิเอาก้างมันถิ่ม เฮาสิเอาแต่น้ำนัวมันไว้นะครับผม จากนั้น เอาปลานี่ ที่เฮาล้างไว้ว่างหั้นนี่ ล้างดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งบ่คาว ล้างจักสองสามน้ำจนเนื้อปลามันขาวเป็นแล่นพุ้นละพี่น้อง เอาลงไป เอาลงไปเลยพี่น้อง นี่ เอาใส่หม้อลงไป นี่ นี่ ใส่หม้อลงไป จากนั้นใส่หมากบวบ <coughs> ใส่หมากบวบลงไปพี่น้อง มันจั่งสิได้สุกพร้อมกัน นี่ ใส่หมากบวบลงไปเลย ใส่บวบหอมลงไป นี่ หาฝาหม้อมาปิดไว้บาดที่นี่ หาจะเข้าจนสุกพุ้นละพี่น้อง ถ้าอยู่โดนเติบพี่น้อง กะว่าปลามันเริ่มจะสุกแล้ว เฮากะมาเปิดฝาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย ควันหุยๆ บาดที่นี่ นี่ เฮาก็เอาผักนางอ่างหญ้าที่เฮาเตรียมไว้นี่ละ มีต้นหอม ผักอีตู่ และก็ผักขะแยง เอาลงไป ถิ่มลงไป โอ้ เต็มหม้อเลยว่ะ จากนั้น คอกแลกคอกแลกให้เข้ากัน ยั่วๆ ให้เข้ากันจักหน่อย นี่ <coughs> เต็มหม้อเลยพี่น้อง ยั่วๆ ให้เข้ากันจักหน่อย บาดที่นี่ ถ้าผักยุบ ถ้าผักยุบ ซั่นตั๊ว ถ้าผักยุบจักคราว เฮาจั่งมาซิมเบิ่ง ขาดเหลืออีหยังจั่งเติม เอา ปิดฝาหม้อไว้ซะก่อน ถ้าจักคราว เอา กะว่าผักสุกผักยุบดีแล้ว เฮาก็สิมาเปิดฝาหม้อเบิ่ง หอมผักอีตู่ผักขะแยง ก็สิมาคอกแลกคอกแลกจักหน่อย สิคนๆ จักหน่อย อย่าคนแฮง เดี๋ยวตอนปลามันสิเปื่อย คอกแลกคอกแลกจักหน่อย พอยั่วๆ นี่ละพี่น้อง เนี่ย จากนั้นแล้วก็ซิมเบิ่ง ขาดเหลืออีหยังจั่งเติม เอาซิมเบิ่งบาดที่นี่ จาง บ่นัวพร้อม นี่ ใส่พ่อใหญ่ซูลงไป ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า นี่ ตามด้วย ใส่ข้าวคั่วนำเด้อพี่น้อง จักหน่อยมันจั่งหอมๆ นะ นี่ เบิดพอดีนะข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาจักหน่อย อย่าใส่หลาย เอา นี่ คนๆ เบิ่งซะก่อน บาดที่นี่ขาดเหลือหยังจั่งเติม อีกเทื่อนึงหั้นนะ เอา กันไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิเค็มหั้นนะ คันเค็มแล้วมันสิแก้ยาก บ่แม่นหยังดอก <laughs> อู้ย หอมข้าวคั่ว เอ้ย เอา ชิมเบิ่งอีกเทื่อนึงบาดนี้พี่น้อง โอ้ย เต็มหม้อเลยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ย คนหลายๆ แล้ว ตอนปลามันสิเป็นน้ำข้าวปุ้นนี่เนาะ เอ้า ยั่วๆ สักหน่อยแล้วก็ชิมเบิ่ง โอ้ ได้การแล้วบาดที่นี่พี่น้อง ถอดปลั๊กเลยบาดที่นี่ บุ้ย ได้การเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ต้ม บ่แม่นต้มแหม แกงปลาค่อใหญ่ใส่หมากบวบหอมๆ ใส่ผักขะแยง มาเด้อพี่น้อง นับมื้อนับเว็นละเด้ ใกล้สิได้เมือบ้านละเด้ วันที่ 25 26 นี่ก็ล้อหมุนละเด้พี่น้องเอ้ย นับมื้อนับเว็นละล่ะข่อยก็ดี เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกับบ่าวอุ้มใหม่ สวัสดีครับ